สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในห้องเรียนคณิตศาสตร์ โดยครู earn เองค่ะ ห้องนี้ก็จะเต็มไปด้วยความรู้ทางคณิตศาสตร์นะคะ พร้อมกับจะช่วยนักเรียนเนี่ยแก้ไขปัญหาทางคณิตศาสตร์ได้ค่ะ วันนี้เราจะไปเรียนเรื่องอะไรกัน ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ มาค่ะเด็กๆป .สี่ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องการเปรียบเทียบและเรียงลำดับกันค่ะ จากครั้งก่อนๆนะคะ เรารู้จักการกระจายไปแล้วใช่ไหมคะอ้าวันนี้เนื้อเรื่องดำเนินมาถึงการเปรียบเทียบแล้วค่ะอ่ะ เดี๋ยวนะก่อนที่จะไปเปรียบเทียบทบทวนกันก่อน หลักนะคะ ตอนนี้เด็กๆรู้ หลักที่มันมากกว่า หนึ่ง ล้านเนาะสิบ ล้านร้อยล้านพันล้านเด็กๆก็รู้จักแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิต่อวันนี้เราจะเจอหลักอะไรบ้างอ่ะเขาบอกว่าเปรียบเทียบอ่ะมีมีการเปรียบเทียบ ถ้ามีการเปรียบเทียบจะต้องมีของอยู่สองอย่าง หรือมีจำนวนอยู่สองจำนวนอ่ะดู อันแรกคือ เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสิบเจ็ดอ่า อันนี้ตอนนี้ตรงนี้มีกี่หลักคะ ตรงนี้มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ฝั่งนี้เป็นตัวเลขเจ็ดหลัก อ่ะ ตรงนี้คือ เจ็ดหลัก เอาละค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งคือ แปดแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เป็นตัวเลขกี่หลักเอ่ยคะเด็กๆ อ่า ตัวนี้ตัวที่มากที่สุดคือหลัก แสน เพราะฉะนั้นมันมีอยู่เพียงแค่หกหลัก หากเด็กๆเจอการเปรียบเทียบแบบนี้ที่จำนวนหลักไม่เท่ากัน เด็กๆสรุปได้เลยค่ะว่าจำนวนที่มีหลักเยอะกว่าจะมากกว่าเสมอค่ะ อ่า อย่างตอนนี้เจ็ดหลักมากกว่าหกหลักถูกไหม เพราะฉะนั้น เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสิบเจ็ด จะมากกว่า แปดแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ อ่ะ เขียนสรุปได้แบบนี้เลย เดี๋ยวควรเขียนให้ดู เวลาเขียนเราก็เขียนว่า เด็กๆเอามาเขียนเลยค่ะ เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน สิบเจ็ด มันมีค่ามากกว่า แปดแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หากครู earn อยากเขียนใหม่ได้ไหมเด็กๆ ครู earn อยากนำแปดแสนขึ้นก่อน อ่า เอาบรรทัดเนี้ยจริงๆตอบได้แล้วนะ แบบนี้ถือว่าสิ้นสุดแล้วตอบคำถามเรียบร้อยแล้ว แต่ครู earn ลองคิดกลับอีกทางนึงว่า หากครู earn อยากนำแปดแสนขึ้นก่อน อ่า หรือเราสามารถเขียนอีกแบบหนึ่งได้ว่า แปดแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มันทำไมคะ น้อยกว่าหรือมากกว่าคะ ก็คือน้อยกว่า เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน สิบเจ็ด นั่นเอง เด็กๆสามารถเลือกตอบได้นะ อยากจะตอบแบบบรรทัดบนก็ได้ อยากจะตอบแบบบรรทัดล่างก็ได้ ความหมายมันเหมือนกัน ดูข้อสองกันค่ะ ข้อสองบอกว่าเปรียบเทียบ เก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กับ สองร้อยแปดสิบเก้าล้านสามแสนห้าหมื่นหกพันเจ็ดสิบเอ็ด เหมือนเดิมค่ะเด็กๆ พิจารณาก่อน พิจารณาก่อนว่าหลักเนี่ยมันเท่ากันไหมหรือหลักมันจำนวนหลักเนี่ยมันต่างกัน อ่ะเรามาดูก่อน ดูที่ จำนวนแรกค่ะ จำนวนแรก เก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มีกี่หลักคะ มีอยู่ แปดหลัก อ่า มีอยู่แปดหลัก แต่ จำนวนอีกจำนวนหนึ่งของเรา มีอยู่กี่หลักคะเด็กๆ อ่ะ มันมีอยู่ตั้ง เก้าหลักเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปได้เลยไหมคะ ว่าจำนวนไหนมากกว่าหรือน้อยกว่า อ่า เราสามารถสรุปได้เลยว่า จำนวนแปดหลักเนี่ยจะน้อยกว่าจำนวนเก้าหลักค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะ ได้ว่า เก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยน้อยกว่า สองร้อยแปดสิบเก้าล้านสามแสนห้าหมื่นหกพันเจ็ดสิบเอ็ด อ่า แบบนี้ตอบได้เลย โอเค ถูกต้อง แต่สำหรับเด็กๆบางคนบอกว่าอยากจะตอบอีกแบบได้ไหม อยากนำสองร้อยแปดสิบเก้าล้านขึ้นก่อน คำตอบคืนได้ค่ะ เราสามารถเขียนอีกรูปแบบหนึ่งได้ว่า สองร้อยแปดสิบเก้าล้านสามแสนห้าหมื่นหกพันเจ็ดสิบเอ็ด มากกว่า เก้าแสนเก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แบบนี้ก็เขียนได้เหมือนกัน สองบรรทัดนี้นะคะเด็กๆ ความหมายเหมือนกันเลยค่ะ เพียงแต่เรามีการสลับที่เท่านั้นเองค่ะเด็กๆ เรามาสู่ตัวอย่างข้อที่สามแล้วนะคะ เขาบอกว่าให้เปรียบเทียบ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด กับ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบแปด อ่า สังเกตก่อนเลยอันดับแรก สังเกตจำนวนหลักก่อนเลยค่ะ อ่ะ เรามาดูจำนวนหลักกันก่อน อ่ะ จำนวนแรกมีจำนวนหลักกี่จำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ มีเจ็ดหลัก อ่ะ ตรงนี้มีเจ็ดหลัก เจ็ดหลัก ถูกต้องไหมอ่ะ มีเจ็ดหลัก ต่อไปจำนวนอีกจำนวนหนึ่งที่เราต้องการเปรียบเทียบ ก็มีเจ็ดหลักเหมือนกันเด็กๆ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็หลักล้านมากสุด ตรงนี้ก็หลักล้านมากสุด เพราะฉะนั้น นี่ก็เป็นเจ็ดหลักเหมือนกัน เอาละ ตอนนี้เรากำลังเจอตัวเลขที่จำนวนหลักเท่ากันค่ะ ถามว่าเราเปรียบเทียบได้เลยไหมคะ เหมือนกับข้อหนึ่งข้อสองไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันมีจำนวนหลักเท่ากันแล้ว เราไม่สามารถสรุปได้ว่ามันเท่ากันหรือมันมากกว่าหรือว่ามันน้อยกว่าถูกต้องไหมคะ ให้เด็กๆมาพิจารณาทีละหลักค่ะ โดยให้พิจารณาจากหลักทางซ้ายสุด หรือหลักที่มากที่สุดนั่นเองอะตอนนี้ สาม หลักแรกของจำนวนนับตอนนี้คือ สาม ถามว่าสามตัวนี้คืออะไรคะ คือสามล้านถูกต้องไหมคะอ่ะมันคือสามล้าน ถัดมาเรามาดูค่ะ เรามาดูอีกจำนวนหนึ่งทางฝั่งขวามือ หลักแรกก็เป็นสามเหมือนกันอ่าก็เป็นสามล้านเหมือนกัน หากเราเจอกรณีแบบนี้ว่ามันเป็น เท่ากันในหลักแรก ให้เด็กๆพิจารณาหลักถัดไปค่ะเอามาดูหลักถัดไป หลักถัดไปของเรา หลักถัดไปของเราคือเลขแปด เอาละนะ หลักถัดไปของเราคือเลขแปด เลขแปดตัวนี้คือ แปดแสนถูกต้องไหม นี่คือแปดแสนถูกต้องไหมคะ อ่ะนี่คือแปดแสนหรือควรจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ว่า แปดแสน ถัดมาเด็กๆดู มาดูอีกมาดูอีกจำนวนหนึ่งที่เราต้องการเปรียบเทียบ หลักแสนของเขาคือเลข ห้า หรือมันคือห้าแสน เอาละค่ะ เด็กๆพอจะสังเกตเห็นอะไรไหม ในเมื่อเราพิจารณาแล้วว่าหลักแสนของทางฝั่งซ้ายมากกว่าหลักแสนของทางฝั่งขวา เราจึงสรุปได้เลยค่ะ ว่าจำนวนทางฝั่งซ้ายมากกว่าจำนวนทางฝั่งขวาอ่าดูง่ายๆเลยแปดแสนมันมากกว่าห้าแสนถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวถัดไปมันจะมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับเราไม่ดูแล้ว เราดูที่ถึงหลักแสนพอจบในเมื่อเราสามารถเปรียบเทียบไปแล้ว เราจึงสรุปได้ว่า สามล้านแปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน สี่ร้อยสามสิบเอ็ด มากกว่าสามล้านห้าแสนเก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบแปดนั่นเองค่ะค่ะเด็กๆมาต่อกันที่ข้อที่สี่เลยค่ะสำหรับข้อที่สี่นะคะ เปรียบเทียบ สี่สิบสี่ล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม กับ สี่สิบสี่ล้านห้าแสนสามหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เอาละค่ะ จากการดูแบบคร่าวๆแบบนี้ เห็นได้ชัดเจนเลยว่าจำนวนหลักของทั้งสองจำนวนเท่ากันไหมอ่าเท่ากัน เพราะว่าทางฝั่งซ้ายก็มีจำนวนหลักอยู่แปดหลักถูกต้องไหมคะอ่ะเป็นเลขแปดหลักอ่าเป็นเลขแปดหลัก ทางฝั่งขวาก็เป็นเลขแปดหลักเช่นเดียวกันอ่าในเมื่อเป็นเลขแปดหลักเช่นเดียวกัน เราไม่สามารถสรุปได้ก่อนละว่ามันมากหรือมันน้อยกว่ากัน คราวนี้เรามาพิจารณาทีละหลัก หลักแรก หลักแรก สี่ สี่ในที่นี้คือ คืออะไรคะ คือ สี่ สิบล้าน ถูกไหม นี่คือ สี่สิบ ล้าน มาดูฝั่งขวา ฝั่งขวาก็เช่นเดียวกัน เป็นเลข สี่ นี่คือ สี่ สิบ ล้าน ถัดไปอีก ตัวนี้ สี่ ตัวถัดมาคือ สี่ ล้าน ถูกไหมคะ สี่ ล้าน มาดูฝั่งขวา อ้าว เท่ากันอีก ก็คือ สี่ ล้านอีกเด็กๆ อ่ะ สี่ ล้านอีก เอาละ ในเมื่อเราดูจากหลักที่มากที่สุดทางฝั่งซ้ายแล้ว เราก็ค่อยๆเลื่อนมาเรื่อยๆ ตอนนี้เราเลื่อนมาถึงหลักล้านแล้วนะ ก็ยังเท่ากันอยู่ เราเลื่อนต่อค่ะ มาดูที่หลักแสน อ่ะ ควรขอเปลี่ยนสีปากกาบ้างเนาะ อ่ะ เรามาดูที่หลักแสน อ่ะ มาดูที่หลักแสน ตอนนี้หลักแสนของเราเป็นเลขห้า หลักแสนของเราเป็นเลขห้า นั่นก็คือ ห้าแสน อ่า ห้าแสน ฝั่งขวาล่ะคะ อ้าว เท่ากันอีก มันก็คือ ห้าแสนเหมือนกัน เพราะฉะนั้น อ่ะ พิจารณาแค่ถึงหลักแสนไม่ได้แล้ว เราถอยลงไปอีกค่ะ เราต้องมาดูที่หลักหมื่น อ่ะ เรามาดูหลักหมื่น ตอนนี้หลักหมื่นทางฝั่งซ้ายคือเลขหนึ่ง อ่า ควรขอเอามาเขียนตรงนี้เลยนะ เลขหนึ่งนี้คือ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นค่ะ หรือเขียนได้ว่า หนึ่งหมื่นแบบนี้ ส่วนทางฝั่งขวาของเรา อ่า เจอและตรงนี้มันคือ สามหมื่น อ่า มันคือ สามหมื่น เพราะฉะนั้นเราสรุปได้เลยไหม จบที่หลักหมื่นไหมคะ อ่ะ เราสามารถสรุปตรงที่หลักหมื่นได้เลยว่าจำนวนทางฝั่งซ้ายเนี่ยมันน้อยกว่าจำนวนทางฝั่งขวา เพราะว่า หนึ่งหมื่น มันน้อยกว่า สามหมื่น นั่นเอง อ่ะ สรุปมา เรามาสรุปกันเลย อ่ะ ครูก็จะได้ว่า สี่สิบสี่ล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม น้อยกว่า สี่สิบสี่ล้านห้าแสนสามหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเอง จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเรื่องการเปรียบเทียบและเรียงลำดับจำนวนนะคะ อ่ะเด็กๆสำหรับหลักเกณฑ์ง่ายๆเลยนะที่จะเปรียบเทียบนะคะ เด็กๆดูก่อนว่าจำนวนหลักเนี่ยมันมากกว่าหรือน้อยกว่ากันเท่าไหร่ หากพบว่าจำนวนหลักของจำนวนนั้นตัวไหนมากกว่า เด็กๆตอบได้เลยค่ะว่าจำนวนนั้นเนี่ยเป็นจำนวนที่มากกว่า แต่หากเด็กๆพิจารณาแล้วว่าจำนวนหลักมันเท่ากันแบบบนกระดานข้อสุดท้ายเมื่อกี้นะคะ เด็กๆจะต้องมาพิจารณาทีละหลักค่ะ โดยให้เริ่มจากหลักทางฝั่งซ้ายมือของเด็กๆนะคะ เพราะหลักทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยมันมากที่สุดเนาะ เริ่มจากหลักซ้ายมือที่มากที่สุด ค่อยๆเลื่ ไปเรื่อยๆค่ะ ถ้ายังพบว่ามันเท่ากันให้เด็กๆถัดลงมาทีละหลักทีละหลักทีละหลักนะ แล้วดูว่าหลักไหนเนี่ยมากกว่ากัน สรุปได้เลยว่าจำนวนนั้นมากกว่าเท่านั้นเองค่ะ อย่าลืมนะคะเด็กๆ อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดเพื่อเสริมความเข้าใจและความมั่นใจเข้าไปนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะควรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ และเราไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ วันนี้ควรไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย